สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกท่านมาดูที่นานะฮะ ที่นาอยู่ที่ บ้านโป่งฮึ้งนะฮะตำบลห้วยสักอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย เป็นที่นาใกล้ถนนหลักนะฮะเข้ามาเพียงแค่200 เมตรเองนะฮะเข้าจากถนนหลักเชียงรายเทิงอยู่ติดกับ รางรถไฟนะฮะลูกค้ารางรถไฟ พื้นที่ทั้งหมดมี 14 ไร่นะฮะ14 ไร่กว่านะฮะพื้นที่ในเอกสารนะฮะ รวมทั้งพื้นที่งอกนอกเอกสารนะฮะ ได้วิวดอยปุยนะฮะได้วิวดอยปุยวิวภูเขาแบบนี้เลยนะฮะ ที่นาแปลงนี้ก็จะถูก รถไฟนะฮะรางรถไฟเวนคืนไปบางส่วนนะฮะทำให้ แนวที่เหลือนะฮะ ของแปลงที่นานี่จะขนานไปกับ ทางรถไฟนะฮะแนวด้านซ้ายนะฮะ จะติดกับแนวรถไฟนะฮะ มาทางด้านขวา ที่นาแปลงนี้ก็จะอยู่ห่างจากถนนหลักประมาณ 200 เมตรนะฮะไฟฟ้าก็จะอยู่ ประมาณ 200 เมตร มีทางเข้าออกเป็นส่วนตัวนะฮะ มีทางเข้าออกเป็นถนนการเกษตรนะฮะถนนก็กว้างนะฮะ เข้าออกง่ายเลยทีเดียว ป้าฟองทำนาปีละกี่ครั้งครับแถวนี้
ปีครั้งเดียว
ปีละครั้งเนาะปีละครั้งน้ำท่วมก็
บ่ท่วม
น้ำมาท่วมเนาะตอนนี้เนาะ
ถ้าน้ำท่วมนี่ตายหมดหรอ
อ๋อตอนนี้ก็เป็นถนนเตียวได้นี่เนาะ
ได้ แต่อันนี้เป็นของส่วนตัวเขาน่ะ
อ๋ออันนี้เป็นแนวถนนของเขาเนาะ
อันที่เป็นทางการอยู่บน
อันนี้ก็จะเป็นถนนของพื้นที่นะฮะของพื้นที่นี้ก็จะเป็น ที่พักนะฮะสำหรับการ ทำไร่ทำเกษตรนะฮะ พักกินข้าวกันนะฮะลูกค้านะ ก็แนวตั้งแต่รอยไถที่บะไถให้มันใจกะ
แม่นแม่นแม่น
อ๋อตรง
แล้วมันได้มาไถ ห้างนั่นก็แม่นนะ
แนวเขตนี่จะมีร่องลำเหมืองนะฮะตามภาพ มุมสูงที่เราตีผังให้เลยนะลูกค้านะ ตามภาพมุมสูงเลยนะฮะ ตามแนวรอยไถนะฮะจะมีร่องลำเหมืองนะฮะล้อมรอบเลยทีเดียวนะฮะ ห่างจากตัวเมืองเชียงรายนะฮะหรือว่าไปเซ็นทรัลเชียงรายก็ ไม่ไกลนะฮะประมาณ9 กิโลเมตรนะฮะวิว ดอยปุยสวยๆแบบนี้เลยนะฮะ ข้อเสียก็คือติดแนวรถไฟนะฮะสำหรับลูกค้าที่ รับได้นะฮะ อาจจะมีเรื่องเสียงนะฮะ มีเรื่องเสียงอะไรเข้ามานะฮะแต่วิวนะฮะวิวสวยมาก พื้นที่14 ไร่นะฮะมันกว้างนะฮะกว้างมาก อันนี้ก็แม่นนะว่าประฟอง
ฮะ
สระนี่ก็แม่นเนาะหลุมนี่ก็แม่นเนาะ
แม่นหมดอ่ะ
นะฮะแนวเขต อ๋อตรงนั้นก็มีถนนเข้านะครับอ่ะ
มันเป็นทางการมันตีของคน
อ๋อ มันเป็นถนน ส่วนบุคคลนะฮะเขาบอก แต่เส้นนี้ที่เข้ามาเนี่ยเป็นถนนสาธารณประโยชน์นะฮะ มันก็จะอยู่ ตรงแนวที่นาของเขาพอดีนะฮะ มีทั้งมีเอกสารและไม่มีเอกสารนะฮะ รูปแปลงก็ จะดูกว้างมากนะฮะดูกว้างมากทางเข้าออกนะฮะเดินเข้าไปดูกันนะฮะ เป็นลูกรังนะฮะ เข้ามาประมาณ จากจุดนี้ก็ประมาณ 90 เมตรนะฮะและเลี้ยวขวาออกไปนะฮะเดี๋ยวเรา จะขับรถออกไปนะลูกค้านะ เลี้ยวขวาออกไปก็ประมาณ200 เมตรนะฮะถึงแปลงที่นาแปลงนี้นะฮะ ไม่ลึกนะฮะเข้าไม่ลึก ใครที่มีโครงการนะฮะต้องใช้พื้นที่เยอะๆนะฮะ ใกล้ถนนหลักเชียงรายถึงใกล้ตัวเมืองเชียงรายแค่9 กิโลเมตรนะฮะก็ดูแปลงนี้ได้เลยนะฮะ ลูกค้าท่านไหนนะสนใจที่ดินแปลงนี้ก็สามารถติดต่อ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้ที่ 0932927167 หรือว่าทักไลน์วสันต์.thailand นะสำหรับคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนโปรดติดตามต่อคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ